สวัสดีครับ วันนี้นะครับใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับ หรือว่าเจ้าของธุรกิจที่มีการประชุมสัมมนานะครับ ต้องห้ามพลาดนะครับ เราจะพามาดูวิธีการประชุมสัมมนาหรือขายสินค้าออนไลน์ที่ทำยังไงให้น่าสนใจนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามากันที่ห้องที่เราจะใช้ถ่ายทำนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ไม่เยอะครับ ก็จะเป็นห้อง green screen แบบนี้นะฮะ นี่ครับ Test test ตอนนี้เราก็กำลังเช็คเช็คเสียงอยู่นะครับ ตอนนี้คิวที่เราจะถ่ายตอนนี้ก็คือคิวแบบเต็มตัวนะครับ สภาพห้องตอนนี้ก็ยัง ไม่พร้อมเท่าไหร่เพราะว่า มันแคบนะครับ แต่ว่าการใช้ green screen เนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้อง ใช้ผ้าเขียวนะครับ เต็มพื้นที่แบบทั้งห้องนะครับ ขอแค่ หนึ่งเท้าเราเนี่ยอยู่บนสีเขียว แล้วก็ด้านหลังเราเนี่ยเป็นเขียวที่เข้มแบบนี้นะครับ แล้วเราจะไปใช้โปรแกรม crop ภาพให้มันอยู่ระหว่างตัวเราก็พอนะครับ อันนี้เช็คเสียงครับ เสียงเข้าไหมฮะ โอเค อ่ะ สามสอง สามสอง หนึ่ง และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ ฉาก green screen นะครับสำหรับใครเนี่ยที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับ หรือเจ้าของธุรกิจนะครับที่ต้องการจะ ประชุมลูกน้องนะครับ พนักงานในองค์กรนะครับ ต้องการอยากจะประชุมสัมมนาผ่าน ZOOM นะครับ พร้อมทั้งไลฟ์ Facebook YouTube นะครับ ในเวลาเดียวกันเนี่ยทาง Maxma ของเรานะครับ มีบริการให้กับคุณอย่างครบวงจรนะครับตอนนี้เนี่ยฉากที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ จะเป็นฉากที่ ตัวเจ้าของบริษัทเนี่ย จะยืนพูดนะครับ ซึ่งเราจะใช้ฉากอย่างที่คุณเห็นคือด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของสกรีน แอล อี ดี ขนาดใหญ่นะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็น แอล อี ดี ขนาดใหญ่อีกเช่นกันนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยเราสามารถที่จะใส่เป็นโลโก้ภาพนิ่งนะครับ หรือ เป็นในส่วนของวิดีโอได้นะครับ ด้านหลังจะเป็นป้ายเล็กๆอย่างที่คุณเห็นนะครับ นั่นก็คือจะเป็นป้าย โปสเตอร์นะครับ ขนาดเล็กอาจจะเป็นโลโก้บริษัทคุณก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับ เวลาที่คุณพูดถึง การใช้โปรแกรม ZOOM ในระหว่างที่คุณประชุมอยู่นะครับ ด้านขวามือเนี่ยเราก็จะขึ้นเป็นโปรแกรม ZOOM นะครับ คนทางบ้านในการประชุม ZOOM เนี่ยก็จะเห็นคุณแบบ ไลฟ์สดเลย ฉากที่เห็นก็จะเป็นฉากปัจจุบันตรงนี้นะครับ แต่เราก็จะเห็นรูปของพนักงานเราแล้วก็คนในองค์กรเนี่ยขึ้นทางจอขวามือนะครับ ในระหว่างที่เราคุยกันอยู่เนี่ยนะครับ หากคุณมีสไลด์หรือ Presentation ที่ต้องการจะขึ้นจอนะครับ ฝั่งขวาตอนนี้ยังเป็นในส่วนของ ภาพของคนในองค์กรนะครับ แต่ด้านซ้ายมือเนี่ยเราจะขึ้นเป็นภาพสไลด์โชว์นะครับ หรือ Presentation ซึ่ง การที่คุณได้นำเสนองานแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณดูเป็น professional มากๆนะครับ ในการประชุมนะครับ มีรูปแบบการประชุมเนี่ยหลากหลายนะครับ เช่น ถ้าหากคุณต้องการที่จะยืนพูดหรือเดินพูดนะครับ ทางบริษัทของเราเนี่ยจะมีไมค์ให้คุณใช้ ซึ่งอย่างเช่นถ้าคุณต้องการเดิน เราก็จะมีเป็น headphone แบบนี้นะฮะ ใส่ให้พร้อมมีไมค์เล็กๆนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นการนั่งประชุมกลุ่มนะครับ เราก็จะมีไมค์ตั้งโต๊ะนะครับถึง สิบหก ไมค์ด้วยกัน ซึ่งจะทำให้คุณเนี่ย มีความสะดวกสบายในการประชุม แล้วก็คุณภาพเสียงที่ได้เนี่ยเข้าได้เต็มที่ด้วยครับ ที่สำคัญนะครับ การใช้วิธีถ่ายทอดสดด้วยโปรแกรมแบบนี้นะครับ จะทำให้คุณ save ค่าใช้จ่ายไปได้เยอะนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับลองดู ฉากของเราในตอนนี้นะฮะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนฉากให้ดูว่ากรณีที่คุณนั่งคุยนะครับ เราจะใช้ฉากอีกรูปแบบหนึ่งให้กับคุณนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็ทำการเปลี่ยนฉากเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าในสตูดิโอของเราตอนนี้เนี่ยเราได้ทำการปรับเปลี่ยนฉากใหม่ทั้งหมดนะครับ ไล่ตั้งแต่ด้านบนจะเขียนว่า Maxma Studio นะครับ ตรงนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ไม่ว่าลูกค้าจะชื่อบริษัทอะไร ตรงนี้เราปรับเปลี่ยนให้ได้ครับ ส่วนต่อมาเป็นตัววิ่งนะครับ เป็น แอล อี ดี อักษรวิ่ง ตรงนี้เนี่ยลูกค้าก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวอักษรหรือสีตัววิ่งนะครับ ส่วนที่สามครับเป็นในส่วนของทีวีสองเครื่องที่อยู่ตรงขวามือของเรานะครับ ในส่วนของจอแรกเนี่ยก็จะเป็น ZOOM หรือลูกค้าจะเอาเป็น Facebook หรือ YOUTUBE ก็ได้ครับ ส่วนจอที่สองก็จะเป็น Presentation ครับ และนี่นะครับก็คือฉากสวยๆที่ทางบริษัทของเราจัดสรรขึ้นมาเพื่อคุณนะครับ หากคุณต้องการที่จะ present สินค้า ขายสินค้าออนไลน์ หรือประชุมอบรมสัมมนาออนไลน์กับพนักงานของคุณนะครับ คุณสามารถติดต่อบริษัทของเราได้เลยนะครับ บริษัท Maxma LED ประเทศไทยจำกัดนะครับ ซึ่งในส่วนของการประชุมออนไลน์เนี่ยมันจะช่วยให้คุณ ทำงานได้สะดวกขึ้น ที่สำคัญมีฉากที่สวยในราคาที่ประหยัดครับ ไม่ต้องสร้างฉาก ไม่ต้องจ้างทีมงานมากมายนะครับ ยังไงแล้วสามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างครับผม